อาบน้ำจะกลับบ้านแล้ว อ้าวคืออะไรคอยเถอะ พอแล้วสนักพอแล้ว น้องดาวจะกลับบ้านแล้วอาบน้ำก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวพากันกลับบ้านกับแม่ อืม ไปปิดน้ำก่อน ดาวมงคล ทางนู้นก็น้องเลิฟน้องเลิฟบัดดี้ เพื่อนรักเพื่อนรักบัดดี้ โอ้น้องดาวอ้วนกว่าไง อ้วนกว่าเยอะ นะครับเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเหมือนกัน โอเคครับทุกคนขอบคุณครับทุกคนครับที่สนับสนุนครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับเดี๋ยว พี่ควานจะพาแม่กับลูกกลับบ้านแล้ว